ซื้อน้ำยาซักผ้ามาใหม่มาให้นะคะ คุณสามีคุณพ่อบ้านได้ซักผ้ากันเพราะหน้าทีเนี้ยเป็นหน้าที่ของพ่อบ้านเขาละค่ะ แม่บ้านก็หวังดีนะคะ ก็เลยซื้อน้ำยาซักผ้าแบบหอมๆเลยค่ะ ตัวนี้มานะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าแกลลอนเนี้ย 2,500 ml ในราคา 165 บาท ไม่ต้องตกใจค่ะ ราคา 165 บาท ได้ถังใหญ่ๆขนาดนี้เลย
และ
ที่คุ้มกว่านั้นนี่เพื่อนๆเห็นไหม เขาแถมมาให้อีกอ่ะ 500 ml refill แถม refill มาให้อีก 500 ml ไว้ให้เราเติมได้แบบสบายๆเลยค่ะบ้านถามว่าซื้อมาแพงไหมเห็นแกลลอนใหญ่ขนาดนี้บอกทำไมซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้นะคะไอเราก็บอกว่ามันเป็นน้ำยาซักผ้าที่เขากำลังฮิตเขากำลังแบบแบบ มันหอมมากๆอ่ะเพื่อนๆ มีแต่คนบอกว่ามันหอมมากๆ ไอ้เราก็ซื้อมา พอเราบอกว่าได้ในราคา 165 บาท พอบ้านบอกว่าได้หมดนี่เลยเหรอ 165 ใช่ค่ะหมดนี่เลย 165 บาทคุ้มมากค่ะเพื่อนๆ กลิ่นของเขาเนี่ยไม่ต้องบอกเลยถ้าใครชอบแบบกลิ่นดอกไม้ แบบว่าเหมือนอยู่ในสวนกลิ่นแบบผู้ดีอังกฤษ ตัวนี้เลยเขาแถมมาให้อีก
ดู
500 ml เนี่ยคุ้มค่ะ กดที่ตะกร้าเนี่ยที่ตะกร้านี้เลย